สวยในซอยสวยในซอยสวยที่สุด สวยที่สุดสวยที่สุดสวยในซอยสวยในซอยสวยในซอยสวยที่สุด สวยที่สุดสวยที่สุดสวยในซอย
วันนี้เราเป็นวันพิเศษของพวกเราเลยทำอะไรกันครับเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์พี่เอ๋โดยการ
เอ่อขโมยรถพี่บีไปขายและซื้อของขวัญให้พี่โอครับ
ถูกต้องดีมากครับ ฮะ
ใส่ชุดเดียวไง
อ๋อเหรอจะ
Happy
Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิด อายุครบ ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับ
รู้ไหมว่ามีคนตกหลุมรักคุณกี่คนแล้วจากการที่คุณแค่ยิ้มให้ และยิ่งตอนคุณหันมาจ้องมองตาและทักทายในหัวใจ มันแทบละลาย จนเกือบถึงจุดอันตรายเลยอยากจะขอให้คุณ หยุดหยุดแค่นี้ก่อนในใจผมร้อนจนทนไม่ไหวจะรักคุณแล้
จะ
ว
ปั่นไปราชวัตรกันนะไปแต่โอ้ย
ไปหาของกินกัน
กินอะไร
อ๋อราดหน้ากินราดหน้า
<laughs> จริงผมก็อิ่มผมก็อิ่มมาแล้วอ่ะกินเค้กวันกินเค้กวันเกิดใครบางคนอ่ะ
โอ้
<laughs>
น้ำหนักขึ้นมาสามกิโล
ฮะโอ้ยตายฟังแล้วผ่านหูมากเลยอ่ะ ไหวป่ะ ไม่ตัวผมอ่ะไหวป่ะ
เปิดประตูที่
กินอะไรครับ
ถนนเจอคนเป็นหมื่นดอกไม้ของใครคนอื่นคงมาก็ไปไม่รู้ชี้
สายครับ
ตกกลางคืนยิ่งอ่อนยิ่งแรงยิ่งดี ก็คงต้องยอมสักทีจะตามเท่าไรก็คงไม่เจอ
ตรงนี้ปัญญาซื้อยกเป็นถาดนะครับไม่มีถาดไม่มีไฟ แทบจะมองไม่เห็นเลยอ่ะ ก็มาถึงโลหะปราสาทแล้วนะครับ ปั่นกันมาเหนื่อยมาก เฉลี่ยเท่าไหร่นะ เหนื่อยมากโอ้โห
คนนี้อัดตามกลุ่ม
นี่คนนี้อาจตามกลุ่มมานะฮะ
ร้อนมาก
มองมาฉันก็อายเธอมองที่ตาฉันก็ละลายเธอมองอะไรอะไรก็ดูดี ขอดูเธอหน่อย ฉันเองก็เปิดแล้ว แต่ใจเธอยังไม่เปิดโอ้โอ้โอ้ ขอใจเธอหน่อย ฉันเองก็เปิดแล้ว แล้วเธอจะเปิดไหม
ก็คือพาสาวๆมาเข้าห้องน้ำนะครับ ก็ที่แม็ก นะฮะโอ้โหเป็นหน้าที่อันมีเกียรติอย่างมากเลย
สิทธิผู้ชายตอนนี้อยู่ไหนก็ไม่ทราบ ไม่ว่าเรื่องจะเปิดจะปิด เสร็จผู้หญิงเขารักกัน
เป็นไรนะอ่าเล็กเข้ามาครับ คนเป็นตะคริวไม่เคยเห็นไหมครับ อยู่ตรงนี้ฮะ ถามคำเดียวไปสมัครที่ไหนอะตะคริวอะ อยากเป็นอะ
ไว้
อยากเป็นอะโอ้ย
มันแน่นอก ต้องยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอกมันแน่นอก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างนี้บางยังไง ก็ยิ่งต้องบอก
นี่คือชมหน้าเป็นตะคริววันนี้นะครับ ผมก็ไม่อยากเชื่อนะครับทริปทั้งหมดเท่าไหร่นะโอทริปทั้งหมดกิโล
สิบแปดกิโล
สิบแปดกิโล
เอ วี สิบสอง
เอ วี สิบสองชีเป็นตะคริวให้ตายเถอะพระเจ้าจอร์จ
เที่ยงคืนสิบห้านาที กับวัน สวยในซอยสวยในซอยสวยที่สุด สวยที่สุดสวยที่สุดสวยในซอย สวยในซอยสวยในซอยสวยที่สุด